ครั้งเดียวนะที่เราจะทำแบบนี้ เราจะไม่ทำมันอีกแล้วนะพ่อไม่ได้เป็นคนคิดนะ
แม่เป็นคนคิดเหรอ แล้วถ้ามันไม่ออกคะ
เป็น มันก็เรื่องใหญ่สิครับลูก
ลูกรังเกียจพ่อเป็นไรอะจิ
ลิ้นเป็นแผล
<laughs>
เมื่อกี้พี่เหว่งทำอะไรไม่รู้น่าเกลียด น่าเกลียดมาก
ลิ้นสาหร่าย
ไม่ไหวอ่ะไม่อยากดู วันนี้เป็นวันทำความสะอาดบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดบ้าน จริงๆเราไม่ควรจะทำความสะอาดบ้านวันนี้เพราะดูแม่แต่งตัวแม่พร้อมจะไปเที่ยวนะเห็นไหม แม่พร้อมจะไปเที่ยวแล้ว
แม่ก็แต่งตัวไปเที่ยวทุกวันอะ
โอเคเราก็จะทำความสะอาดบ้านวันนี้นั่นแหละ การทำความสะอาดบ้านอ่ะ มันก็ไม่ได้น่าเบื่อเสมอไปนะ
อืมพี่ตุ๊กก็ชอบจัดบ้าน
ไม่ได้ชอบ ตุ๊กไม่ได้ชอบทำความสะอาดบ้านคนเดียว ด้วยความที่วันนี้เรามีตัวช่วยเครื่องทุ่นแรงให้เขา เขาน่าจะชอบเพราะมันสนุก นี่ iris ohyama นะคะ สวยเนาะ
นี่คือการสาธิต ทุกคนรู้ว่าเด็กๆไม่อยากทำ
Are you guys ready?
Yeah!
ดู
ดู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 
สังเกตให้ดีว่ามันทำยังไงยังไง ใครจะเป็นคนลองก่อน
นี่
อ้าว นั่นไง บอกความรู้สึกมันเป็นยังไง
ได้ ง่าย
ง่าย มันถูอยู่
อ่ะ หยุดพ่อเอง
ไม่พี่ถูเป็นหรอก บางทีมันจะมีรอยเท้าเรา เราต้องรู้ทิศที่เราจะต้องไป
Sorry.
เราถูถอยหลัง
อ่า
นะครับ เพื่อจะได้ไม่เหยียบเรื่องงานบ้านไหม
ไม่ทำ
แต่เข้าใจ เครื่องนี้มันง่ายมาก แค่หนูเอาลงมาอย่างนี้
Stop.
และหนูกดปุ่มอันนี้คือเปิด
อืม
เชิญครับ ไป
เอาไปแล้ว
พอได้แล้วก็ถอยกลับมา มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ถูเรื่อยๆ นอกจากจะสอนลูกแล้วในการทำความสะอาดบ้าน เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของไม้ถูพื้นไร้สาย ไอริส โอยามะ เขาอาจจะไม่ enjoy เพราะว่ามันยังไม่เห็นความแตกต่าง มันต้องดูเลอะกว่านี้ เราจะเอาสีละเลงไปที่พื้นกระเบื้องยางลายไม้ของเรา มันจะเกิดขึ้นแล้วแบบนี้ครับเป็น
แล้วถ้ามันไม่ออกคะ
มันก็เรื่องใหญ่สิครับลูก เอาละครับ
มาแล้ว
อันนั้นไม่เห็นลูกไม่เห็น
พ่อเราต้องเทสนิดเดียวก่อน
เอาสีนี้ลูก ไม่เทส
โอ้ย
จับ อ่า ถ้ามันไม่ออกทำไงอะลูก
จินก็พูดอย่างนั้นไงคะพ่อ
เดี๋ยวนี้หนูรู้สึกยังไงการเขียนเนี่ย
ใช่ปะ
สบาย
ดื้อ
ลื่น
ลื่น
นี่คือต้นแอปเปิ้ล
พ่อไม่ได้เป็นคนคิดนะไอเดียเนี้ยแม่นะ
จริงว่าหน้าหญิงก่อน
แม่เป็นคนคิดเหรอ
เดี๋ยวนี้พ่อไม่ได้คิดเข้าใจไหมคะ
อ่าค่ะ
นี่คือครั้งเดียวนะที่เราจะทำแบบนี้ เราจะไม่ทำมันอีกแล้วนะ
ค่ะ
และเราจะเริ่มแล้ว
ว้าว
หน้าหายไปแล้ว
เออ
<laughs> You ready?
นี่ครับ ลบออกไปแล้วเรียบร้อยเรนนี่คิดว่าถูง่ายหรือยาก
ง่าย
ง่ายแค่ไหน ง่ายมาก มันทำงานแบบนี้นะครับ
โอ้จะพับไม่ได้
เบา
เวียนหัวเลยอะ
นี่คือแบบเบาคือหยุด
จริง
เราจะเห็นว่าข้างใต้มันเลอะแบบนี้นะครับ
เอ้ย
จะอ้วกเลยเหรอลูก โอ้
พ่อทำไมเลอะ
และเมื่อลูกของคุณตกใจ เพราะว่าคุณเหยียบโคลนเป็นรอยเท้ามาที่บ้าน
พ่นพ่นเออเช็ด
ดันมา เช็ดเลยลูก
โอ้ยสะอาด
เรียบร้อย ถ้าพื้นที่บ้านของคุณมีสัตว์เลี้ยง เขาจะสนใจการทำความสะอาดพื้นเป็นอย่างมาก ลองดูนะครับ เขาสนใจมันว่าคืออะไร มันคืออะไร บ้านฉันสะอาดขึ้นหรือไม่ เราสามารถเช็ดคราบฉี่ที่เขาฉี่แล้วเลอะขาได้ ม็อบนี้สามารถใช้ได้กับทุกพื้นผิวในตัวบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ปาเก้ พื้นกระเบื้องยาง ไม่ทำลายพื้นผิวแล้วก็เบาแรงขจัดคราบได้อย่างสะดวกสบาย มีช่องสำหรับเติมน้ำ แผ่นทำความสะอาดมีสองแบบครับ สำหรับขัดแห้งแล้วก็ขัดเปียก และสามารถซักล้างเพื่อใช้ทำซ้ำได้ ด้ามจับปรับความยาวและองศาได้นะครับ จะทำให้เราทำงานได้สะอาดในพื้นที่แคบๆ สะดวกด้วย ปรับระดับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาในด้านข้าง และ เก้าสิบ องศาในด้านหลัง นี่ฮะ สุดยอดเลย ทำงานบ้านง่ายไหม สนุกไหม เด็กๆ ง่ายและสนุกมาก ไม่ว่าคุณแม่บ้านของคุณขึ้นไปนอนพักผ่อนคุณหรือว่าลูกๆของคุณก็สามารถช่วยทำงานบ้านได้อย่างง่ายดายใครนะครับสนใจไม้ม็อบถูพื้นไฟฟ้าไร้สายของ iris ohyama ตอนนี้มีโปรพิเศษนะครับ จัดจำหน่ายที่ Shopee และก็ Lazada และที่ร้านค้าเป็นทางการของบริษัท เราจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ที่แคปชั่นนะครับ ของดีไม้ถูพื้นไฟฟ้าไร้สาย iris ohyama